สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์กฤทัยสิริวรกุลศักดิ์อาจารย์แขนงระบบกระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมารู้จักกับอาจารย์กายภาพบำบัดวลัยลักษณ์กันค่ะ และนี่นะคะคือสถานที่ทำงานของเราอาคารวิชาการ 7 ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าห้องทำงานของอาจารย์แต่ละท่านจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปค่ะ และเราก็มาถึงหน้าห้องอาจารย์กนกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์กนกกันดีกว่าค่ะไปแนะนำตัวให้กับท่านผู้ฟังนิดนึงได้ไหมคะอาจารย์กนก
ได้ครับ สวัสดีครับ ชื่ออาจารย์กนกเตียประพงศ์นะครับ อยู่แขนงออโถหรือว่าแขนงระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็จะพ่วงความเชี่ยวชาญทางด้านการกีฬาหรือว่าทางด้านสปอร์ตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะสอนนักศึกษาชั้นปีที่2ถึงปีที่4ครับ
ชั้นปีที่2ถึงปีที่4ก็คือสอนเกือบทุกปีเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์อยู่แขนงระบบกระดูกและกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ ในแขนงมีอาจารย์กี่ท่านคะ
อาจารย์ทั้งหมดมี12ท่านครับ
อ๋อมี12ท่านนะคะ
ใช่ครับ
แล้วในแขนงเนี่ยค่ะมีจุดเด่นอะไรบ้างอะคะของแขนงระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนี้
โอเคครับอาจารย์ทุกท่านนะครับก็ จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านระบบกระดูกและกล้ามเนื้อเนื่องจากได้ฝึกปฏิบัติงานที่คลินิกกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ
อืมเอ๊ะคลินิกที่ว่านี่คืออาจารย์ท่านไปฝึกที่ไหนนะคะ
ตัวคลินิกนะครับจะอยู่แถวแถวบริเวณศูนย์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับซึ่งจะอยู่แถวหน้ามอ
อืม ก็คือ หน้ามอของเราเนี่ยก็ใกล้ๆนี่เองก็เลยจะได้ลงฝึกคลินิกกันอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแขนงของระบบกระดูกและกล้ามเนื้ออาจารย์มีจุดเด่นอะไรในของเรื่องการเรียนการสอนบ้างอะคะ
โอเคครับอาจารย์ส่วนใหญ่นะครับก็จะผ่านการรับรอง UKPSF นะครับซึ่งเป็นกรอบมาตรฐานวิชาชีพของอาจารย์นะครับจากสหราชอาณาจักรครับ
อืมก็เรียกว่าหลายท่านผ่านการรับรองนี้นะคะแล้วความถนัดของอาจารย์ในแขนงระบบกระดูกและกล้ามเนื้อมีถนัดในเรื่องอื่นๆอีกไหมคะอาจารย์ป๊อป
ใช่ครับ อ๋อก็มีเหมือนกันครับก็จะมี3ท่านนะครับที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการกีฬาหรือว่าทางสปอร์ตนะครับ
อืม
อีก2ท่านมี2ท่านนะครับเชี่ยวชาญทางด้านกายวิภาคศาสตร์นะครับหรือว่าทางด้าน Anatomy ของเรา
อ๋อก็จะผ่าอาจารย์ใหญ่เก่งมากเลย
นะครับ ใช่ครับแล้วก็อีก2ท่านนะครับก็จะเชี่ยวชาญทางด้านกายภาพบำบัดในชุมชนนะครับ
อ๋อ อืมค่ะ
ที่ดูแลพวกผู้สูงอายุในชุมชนหรือว่าผู้ที่พิการต่างๆครับแล้วก็
อืม
อีก2ท่านนะครับก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการยศาสตร์นะครับ
การยศาสตร์ก็คือการจัดสถานีงานต่างๆให้เหมาะสมกับการทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะก็วันนี้ได้รู้จักกับแขนงระบบกระดูกและกล้ามเนื้อกันเพิ่มเติมแล้วนะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์คอกมากนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปแขนงถัดไปกันดีกว่าค่ะ ห้องถัดไปค่ะห้องนี้เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีคนอยู่หรือเปล่า สวัสดีค่ะมีคนอยู่ไหมคะ ไม่มี <laughs> ไม่มีเหรอคะเข้าไปได้ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะตามเข้าไปกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แตง
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนั่งหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่คะอาจารย์แตง
ตอนนี้กำลังจะอัปโหลดชีตนะคะ ให้นักศึกษาใน WU e-learning นะคะ จะเป็นโมดูลที่มหาลัยใช้อยู่ตอนนี้
แนะนำตัวให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านนิดนึงนะคะ
ยินดีค่ะ ค่ะ พี่ชื่ออาจารย์ธนาพรสิงห์พืชนะคะ หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าอาจารย์แตงก็ได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์แตงอยู่แขนงไหนคะ
พี่อยู่แขนงหายใจหัวใจแล้วก็ไหลเวียนโลหิตค่ะ
อาจารย์ในแขนงมีกี่ท่านนะคะ
อาจารย์ในแขนงของพี่ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคิด เป็นสัดส่วนกับนักศึกษาก็จะได้1ต่อ10ซึ่งเป็นไปตามกรอบกำหนดของสภาวิชาชีพกายภาพบำบัดแห่งประเทศไทยเลยค่ะ
ดังนั้นเวลาเรียนแลบนี่คือเราก็จะเป็นยังไงบ้าง1 ต่อ 10ของเราเล่าให้ฟังนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ จากที่บอกว่ามีอาจารย์10คน เพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนของเราเนี่ยค่ะไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ของเราเนี่ยเพียงพอนะคะ เพียงพอที่จะดูแลนักศึกษาในการเรียนปฏิบัติการ ในการที่จะพานักศึกษาขึ้นไปฝึกงานตามโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นผู้ปกครองและก็นักเรียนที่สนใจหลักสูตรเราไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เราดูแลได้อย่างทั่วถึงแน่นอนค่ะ
เรียกว่าได้ดูแลอย่างทั่วถึงเพราะว่าตอนเรียนเรามีจัดกลุ่มย่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ อาจารย์ของเราเนี่ยทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราได้วุฒิปริญญาเอกกันแล้วทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าน้องๆนะคะที่มาใหม่นะคะ ที่กำลังหาทุนเพื่อไปศึกษาต่อยังต่างประเทศนะคะ ปริญญาเอกนะคะ เพราะเราก็พยายามที่จะผลักดันให้อาจารย์ของเราเนี่ยเพิ่มพูนความเชี่ยวชาญให้กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะสอนนักศึกษาได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ
เพื่อเอามาถ่ายทอดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์แตงมากนะคะที่มานั่งพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่ห้องปฏิบัติการกายภาพบำบัดนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าค่ะไปค่ะ นี่ค่ะและอันนี้นะคะเป็นห้องปฏิบัติการห้องที่5ของเรานะคะที่เราจะพาไปพบกับอาจารย์บูบูกันในวันนี้เดี๋ยวไปแอบดูกันสักนิดนึงค่ะว่าเขาทำอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะอัดวิดีโอกันอยู่ค่ะ น่าจะกำลังเตรียมการเรียนการสอนกันเลย เราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์บูบูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อาจารย์บูบูกันนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์บู
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวให้กับท่านผู้ฟังนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สุภตาชัยบานนะคะ หรืออาจารย์บูบูนะคะ เป็นอาจารย์ field neuro หรือแขนงระบบประสาทในเด็กนะคะ
แสดงว่าต้องมีระบบประสาทในผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แขนงของระบบประสาทเนี่ยค่ะ มีอาจารย์ทั้งหมดกี่ท่านนะคะอาจารย์บูบู
ในแขนงของเรานะคะ มีอาจารย์ทั้งหมดจำนวน 10 ท่านค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นระบบประสาทในผู้ใหญ่นะคะ 8 ท่าน แล้วก็ระบบประสาทในเด็กก็คือมี 2 ท่านค่ะ
อ๋อ ก็รวมเป็นทั้งหมด 10 ท่าน
ใช่ค่ะ
ได้ยินมาว่า field เนี้ยค่ะ แขนงของอาจารย์เนี่ยมีการทำบริการวิชาการร่วมกับชุมชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยยังไงบ้างนะคะ อาจารย์ช่วยเล่าตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็จะมีอาจารย์ใน field ของเรานะคะ ไปทำบริการวิชาการร่วมกับมหาวิทยาลัย แล้วก็ชุมชนรอบๆมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือไปดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียง เกี่ยวกับปัญหาระบบประสาทอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าลงไปดูถึงชุมชนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ว้าว น่าสนใจมาก แล้วในเรื่องของการเรียนการสอนล่ะคะอาจารย์ field อาจารย์มีจุดเด่นอะไรในเรื่องการเรียนการสอนบ้างขายของให้เรานิดนึง
ก็อาจารย์ในแขนงของเรานะคะ ได้รับการตอบรับหรือว่าได้รับการรับรองเนาะจาก กรอบมาตรฐาน UKPSF นะคะ จากสหราชอาณาจักรเนาะ
อืม
จำนวนมากกว่า 50% นะคะ และนอกจากนี้ก็คือมีอาจารย์ที่จบปริญญาเอกเนาะมากถึง 80% ของอาจารย์ทั้งหมดเลยนะคะใน field ค่ะ
เรียกว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียว ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์บูบูมากนะคะที่มาให้คำสัมภาษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญชวนน้องๆชั้นมัธยมนะคะ มาเรียนกายภาพด้วยกันเนาะ การเรียนได้ความรู้นะคะ แต่ถ้ามาอยู่กายภาพวลัยลักษณ์จะได้ทั้งความรู้และความรัก แล้วเจอกันนะคะ
เชิญชวนน้องๆทุกคนให้มาเรียนกายภาพบำบัดนะครับ บ้านของเราก็เป็นบ้านที่อบอุ่นนะครับคณาจารย์ทุกคนก็เป็นกันเองกับทุกๆคนครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ นักเรียนนะคะที่สนใจที่จะเรียนหลักสูตรกายภาพบำบัดนะคะ มาสมัครกันที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ พวกเราอาจารย์ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร หายใจติดขัด หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ อยากรู้ปัญหาให้แน่ชัดก็มาสมัครที่เรานะคะ